สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีกันย์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ali's Magic Moment นะ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ ดวงเนาะของคนราศีกันย์ในเดือนตุลาที่กำลังจะถึงนี้นะคะ มาดูกันว่าดวงของทุกท่านเป็นยังไงมั่งนะ ก่อนจะไปดูดวงค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งๆไว้ให้แม่หมอด้วยนะคะ โอเค เรื่องแรกที่เราจะดูเนาะ เรามาเริ่มกันที่เรื่องการเงินก่อนเลย มาดูว่าการเงินจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ในเดือนตุลาคม โอเค การเงินเนี่ย เป็นไปในทางที่ดีคือยิ่งขยันยิ่งได้ค่ะ ยิ่งเราขยัน ยิ่งเราฟันฝ่าอุปสรรคเนี่ย สิ่งที่ตอบแทนกลับมาก็ยิ่งคุ้มค่าเนาะ จาก The Star ตรงนี้ค่ะ ถ้าเราเล็งอะไรไว้อยากได้อะไรเนี่ย มีสิทธิ์มากที่เราจะซื้อมันอย่างกระทันหันนะ อยู่ๆก็ตัดสินใจซื้อไม่มีเหตุผลเลย ไม่ว่ามันจะเป็นของชิ้นใหญ่ขนาดไหนก็ตามเนาะ อย่างบางคนเล็งรถไว้อยู่ๆก็ตัดสินใจซื้อรถซะอย่างนั้น ขึ้นมาค่ะ โอเค แต่ว่าในตรงนี้ที่เราพูดเรื่องรถขึ้นมา ถึงจะไม่ได้ซื้อรถนะ แต่ยังไงมีเกณฑ์จะเสียเงิน เกี่ยวกับยานพาหนะอยู่แล้ว ถ้าไม่ซื้อรถก็อาจจะต้องซ่อมบำรุงเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหรืออะไรแบบนี้ค่ะ มีเรื่องการเงินตรงนี้เข้ามาเนาะ จะมีข่าวดีด้านการเงินเข้ามาด้วย แต่ปัญหาคือมันมาเป็นข่าว เงินมันยังไม่มา มันมาแต่ข่าว แต่ก็เป็นข่าวดีค่ะ เป็นข่าวดีแล้วก็ค่อนข้างจะเข้ามากระทันหันเนาะ ในส่วนของการเงินค่ะ เดี๋ยวมาดูหน่อยว่าการงานของเพื่อนๆชาวราศีกันเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะ โอเค ในเรื่องของการงานค่ะ อาจจะมีเรื่องให้ตัดสินใจ เป็นเรื่องใหญ่พอสมควรเลยนะ มีเรื่องให้เรารู้สึก ที่เราต้องตัดสินใจครั้งนี้ เพราะว่าสถานการณ์ปัจจุบันมันอาจจะเต็มไปด้วยความอึดอัด แต่ไม่ได้ความรู้สึกที่ไม่ค่อยสบายใจในการทำงาน เพราะว่ามักจะมีเรื่องกระทบกระทั่งหรือเรื่องเข้าใจผิดกับคนที่ต้องร่วมงานกันบ่อยๆอะค่ะ ซึ่งมันเกิดจากอคติของฝั่งนนด้วยเนาะ อันนี้ไม่ใช่ว่าเราเข้าข้างกันนะ ตามหน้าไพ่เลยคือเกิดจากอคติของฝั่งนั้นด้วย ที่มันทำให้หลายๆอย่างไม่ราบรื่น เหมือนเราพยายามแล้วแหละ ที่จะทำดีหรือจะคุยหรือจะทำงานให้มันเหมาะสมอะไรก็ตามอะ แต่บรรยากาศการทำงานอะ มันก็ยังไม่ค่อยดีขึ้น มันก็ยังทำให้เรารู้สึกอึดอัดอยู่ ระมัดระวังว่าจะต้องไปรู้เรื่องที่ไม่ดีของคนในที่ทำงานอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องส่วนตัวก็ตามเนาะ แต่อาจจะไปรู้เรื่องที่ไม่ค่อยดีของเขา ยิ่งทำให้เราอึดอัดมากกว่าเดิมอีก ถ้าใครตัดสินใจจะย้ายงานอยากให้รอสักหน่อยนะคะ ยังไม่ใช่ช่วงจังหวะที่ดีสักเท่าไหร่เนาะ แต่จากตรงนี้ค่ะ 2ใบเนี้ย จริงๆอ่ะถ้าพูดถึงเจ้านายหรือพูดถึงคนที่มีอำนาจตัดสินใจในเรื่องของเงินเดือนหรืออะไรอะค่ะก็ออกมาในทิศทางที่ดีแหละทิศทางที่ดีแต่ทุกอย่างจะล่าช้าหน่อยเนาะ สำหรับใครที่เป็นเจ้าของกิจการหรือทำธุรกิจเสริมส่วนตัวด้วยค่ะให้ระวังเรื่องการโดนโกงให้มากๆหน่อยค่ะอันเนี้ยชัดค่อนข้างจะชัดเจนเลยโดยเฉพาะคนที่ต้องติดต่อทางไกลขายของออนไลน์อย่างเงี้ย ระมัดระวังการโดนโกงเนาะรวมถึงการลงทุนในรูปแบบอื่นๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะใบเนี้ยค่อนข้างออกมาชัดเจนเลยโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องความรักกันต่อนะคะว่าความรักของชาวราศีกันเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเราขอเริ่มที่คนโสดก่อนนะมาดูกันว่าความรักของคนโสดเป็นยังไงบ้างคนมีคู่รอแป๊บเดียวค่ะ สำหรับคนโสด คนโสดค่ะจะมีคนเข้ามา เรารู้สึกว่าเขาเป็นสายเปย์อ่ะ ดูเขาจะเป็นสายเปย์ดูเขาจะช่างเอาอกเอาใจ เป็นคนที่พูดจาน่ารักอ่อนหวานค่ะ ถ้าตรงนี้เรายังรู้สึกว่าเขาไม่ใช่อย่างน้อยคบไว้เป็นกัลยาณมิตรก็ดีนะ เราอะรู้สึกว่าคนโสดบางคนจะมีคนที่ยังลืมแฟนเก่าไม่ได้ค่ะลืมคนเก่าๆไม่ได้เขายังติดค้างอยู่ในใจเราคิดว่า move on ดีที่สุดณตอนนี้นะ move on ดีที่สุด โอเคอันนี้คือภาพรวมสำหรับคนโสดนะคะมาดูคนมีคู่บ้าง ของคนมีคู่เป็นยังไงนะ เอาล่ะ ดุเดือดทีเดียว <laughs> สำหรับคนมีคู่นะคะในช่วงนี้ค่ะจาก ตัวเจ็ดดาบเนี่ยออกมาคืออาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่เขายังบอกเราไม่หมดอาจจะเป็นเรื่องที่คิดว่าถ้าเรารู้เราจะโกรธถามว่าเป็นเรื่องการนอกใจได้ไหมก็มีสิทธิ์ค่ะยิ่งโดยเฉพาะถ้าเป็นคู่ที่อยู่ไกลกันนะมีสิทธิ์สูงมากเลยที่เขาอาจจะมีคนอื่นเข้ามาเนาะ สำหรับคู่ที่อยู่ด้วยกันมองว่าเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่คนของเราอยู่ด้วยกันทุกวันจะนอกใจได้ยังไงแต่เราว่าอย่างน้อยอ่ะเขาจะมีเรื่องปิดบังมีเรื่องที่ยังไม่ได้บอกคุณหรือยังบอกคุณไม่หมด ขอให้คุยกันด้วยเหตุผลนะคะใจเย็นๆนะในการคุยกันถ้าเขาร้อนขอให้เราเย็นขอให้เรายึดถือเหตุผลเยอะๆเนาะ แล้วก็ถ้ามีการเดินทางร่วมกันหรือต้องทำอะไรร่วมกันในระยะยาวอะค่ะมันเป็นไปได้สูงมากเลยที่จะมีข้อขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งเนาะเพราะเราจะรู้สึกว่า ในจุดเนี้ยเหมือนทำไมเราเหนื่อยกว่าอะไรเงี้ยจริงๆอาจจะไม่ใช่นะคะค่อยๆคุยกันด้วยเหตุผลเนาะ แต่โดยภาพรวมอะเรายังไม่ได้เห็นไพ่ของการเลิกลาออกมานะคะหรือการตัดขาดไม่มีนะ โอเค ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องที่ต้องระวังเนาะ เรื่องที่ต้องระวังว่าชาวราศีกันย์ค่ะ จะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหม หรือว่าไพ่เนี่ยอยากบอกอะไรกับคุณหรือเปล่าเนาะ โอเค ณ ตรงนี้ค่ะ ไพ่บอกว่าเรื่องอะไรก็ตามที่คุณลงทุนลงแรงทำไปเนี่ย เรื่องอะไรก็ตามที่คุณลงทุนลงแรงทำไปเนี่ย ผลมันจะออกมาดีแหละ เพียงแต่ว่าผลมันอาจจะไม่ได้เห็นปุ๊บปั๊บอะค่ะ ดูจะต้องใช้เวลา ดูจะต้องใช้ทั้งเวลาและกำลังกายกำลังใจ ซึ่งทุกอย่างมันจะตกที่คุณคนเดียว การแก้ไขปัญหาอะไรก็ตามที่เข้ามาตอนนี้เงื่อนไขคือคุณต้องทำเอง ตัดสินใจเองด้วยตัวเองเนาะ ส่วน2ใบนี้ค่ะ เตือนเรื่องอาการเจ็บป่วย จากการทำงาน หรือความประมาทเลินเล่อความใจร้อนของเราเอง ระวังอาการเจ็บป่วยตรงนี้ให้ดี แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าเรื่องงานอะที่เราพูดไปเมื่อกี้เนาะว่ามันไม่ราบรื่นเนี่ย มีสิทธิ์เหมือนกันตรงนี้ที่จะมีปากเสียงกับคนที่มีอำนาจมากกว่า หรือคนที่มีอายุเยอะกว่าได้นะคะ ในเรื่องของการติดต่อสื่อสารการทำงานเนาะ แต่ขอให้ผ่านช่วงนี้ไปได้อะถ้าผ่านช่วงนี้ไปได้ 3 ใบนี้ก็บอกว่ามันจะดีขึ้น มันจะโอเคมากขึ้นนะ มาดูถ้าเราอยากให้ดีขึ้นเร็ว ทำยังไง ทำบุญเสริมดวงแบบไหน ถึงจะทำให้ผ่านตุลาไปได้อย่างราบรื่นนะคะ มา โอเค ณ ตรงนี้ไพ่แนะนำนะคะ การทำบุญกับผู้สูงอายุค่ะ เราจะใช้วิธีแบบไปทำกับคุณพ่อคุณแม่ เอาของไปให้ท่านล้างเท้า ไปเอาเงิน เอาเสื้อผ้าอะไรต่างๆไปให้อย่างเงี้ยก็ได้นะ ได้เหมือนกัน หรือถ้าจะขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ แนะนำให้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเพศชายค่ะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านค่อนข้างจะแก่มีอายุแล้ว ประมาณนี้ที่ดูมีหนวดเคราแบบนี้เนาะ แล้วก็ การทำบุญหรือการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะต้องมีการเดินทางค่ะ จะต้องอยู่ที่ไกลหน่อย ยิ่งถ้าไปด้วยกันกับคนรักหรือเพื่อนสนิทจะดีนะคะ ไปกราบไหว้ขอพรเนาะ แล้วก็อย่าลืมค่ะ อย่าลืมทำบุญกับผู้ใหญ่ ผู้สูงอายุประมาณนี้นะคะ เพื่อช่วยเสริมดวงให้คนราศีกันเนี่ย ผ่านเดือนนี้ไปได้อย่างราบรื่นมากขึ้นเนาะ โอเคค่ะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับราศีกัน ไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรเข้ามานะคะ เราก็ขออวยพรให้เพื่อนๆพบเจอแต่สิ่งดีๆเนาะ แล้วก็ขอให้ทุกอย่างผ่านไปได้อย่างราบรื่นนะคะ ก่อนจะจากกันไปค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้แม่หมอด้วยนะ ยิ่งถ้ากดกระดิ่งติ๊งๆไว้จะดีมากเลย เพราะว่าจะได้ไม่พลาดนะคะ เวลาที่เรามีpick a card มีการเล่าเกี่ยวกับความเชื่อหรือแม้กระทั่งการดูดวงต่างๆค่ะ โอเค แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ